นะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะท่านทวีเสริมภักดีกุลเพิ่นสีได้มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการจัดงานเริ่มตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปเด้โจอี้นะคะสิเป็นจังใดเดี๋ยวเฮามีสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์ค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าครับงานดอกฝ้ายบานเมืองเลยสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยเนี่ยในปี66นี่มีอะไรบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ
ในช่วงจัดงานนะครับก็จะเริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์
ครับ
ถึง9กุมภาพันธ์ นะ
ครับ
โดยวันที่1กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้ครับก็จะ มี การ จัดกิจกรรมสำคัญ ก็เป็นพิธีเปิดงาน
ค่ะ
โดยพิธีเปิดงานเนี่ยเราก็จะไปเปิดที่สนามกีฬากลาง จังหวัด
ครับ
นะโดย การเปิดงานนั้นก็จะมีขบวนแห่จากทุกๆอำเภอครับ ใน14อำเภอเนี่ยก็จะจัดไปทั้งหมด7ขบวนให้อำเภอเขาจับคู่กัน
ครับ
นะครับ ก็ นอกจากนี้ก็ยังมีขบวนเทิดพระเกียรติขบวนส่งเสริมสิ่งแวดล้อมนะครับของจังหวัดด้วย ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เปรียบเสมือนกับว่าการนำขบวนแห่นี่เป็นไฮไลท์เลยของพิธีเปิดเพราะว่าเราเอากิจกรรมของทุกอำเภอ มารวมกันอยู่ในงานเดียวกันเลยนะครับ
ครับ
อย่างเช่น ขบวนอำเภอด่านซ้ายเนี่ยก็จะมี ผีตะโขนมาด้วยปกติถ้าเราจะไปดูผีตะโขนที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยต้องไปเดือน
ครับ
วันที่24มิถุนายนนะ <laughs> ถึงจะได้ดูแต่ในวันพรุ่งนี้
อืมครับ
นะครับได้ดูแน่เลยจากใครอยากเห็นผีตะโขนก็จะได้เห็นผีตะโขนในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับมีประมาณกี่ตัวครับผู้ว่าครับพรุ่งนี้ครับทางด่านซ้ายส่งข่าวเข้ามาหรือยังครับ
ค่ะ
ส่งมาแล้วนะครับก็จะมีประมาณ
ครับผม
แจ้งมาน่าจะอยู่ที่ประมาณ200ตัวขึ้นไป
โอ้
โอ้
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ในขบวนเดียวนะครับ
ครับผมครับ
นะแต่เขาจะประชันกันนะฮะอย่างผีตะโขนนี่บางทีก็ไปประชันกับผีขนน้ำของ
อืม
เชียงคาน
ครับครับ
ค่ะ
นะซึ่งถ้าเราจะไปดูผีขนน้ำที่เชียงคานเนี่ยก็ต้องไปดูอีกเดือนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ช่วงนี้นะครับ
อ๋อครับ
นะฮะอย่างช่วงเดือนเมษาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ย งาน ดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยเปรียบเสมือนอย่างที่ผมเรียนว่าเปรียบเสมือนกับเอางานกิจกรรมทุกอำเภอเนี่ยมารวมกันอยู่ที่จังหวัดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราอยากเห็นอะไรก็จะ เขาจะแสดงศิลปะวัฒนธรรมของอำเภอนั้นๆออกมานะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะขบวนแห่ก็เริ่มตั้งแต่บ่าย
ค่ะท่าน
3 โมงนะครับแล้วก็ไปเปิดทำพิธีเปิดที่สนามกีฬากลางเวลา 18 นาฬิกาครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ว่าคะกิจกรรมสำคัญภายในงานเนี่ยที่เหมือนกับว่าพลาดไม่ได้เลยเนี่ยใครไปแล้วพลาดกิจกรรมนี้เนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างคะ
อืม
เออถ้าในส่วนของงานนี่ก็ควรจะเข้าไปดูการแสดง ศิลปะวัฒนธรรมที่บนเวทีกลาง
ครับ
นะครับถ้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีเวทีกลางอยู่เวทีกลางเนี่ยแต่ละวันก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม นะฮะในแต่ละวันนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะฮะอย่างเช่นวันแรกเนี่ย วันแรกก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์
ครับ
โดยการรณรงค์เรื่องของโครงการจังหวัดสะอาดซึ่งจังหวัดเลยเนี่ยเราเป็นวาระของจังหวัดนะครับในการที่รณรงค์ให้จังหวัดเนี่ยมีความสะอาดปลอดขยะ
ครับ
นะเราก็ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมาประกวดกัน นะเป็นการประกวด
อืม
เพลงรักเลยจริงต้องไม่ทิ้งขยะ
ครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
เขาก็จะมีการแสดงประกอบลีลาสวยสวยงามมากครับนะก็นี่จัดเป็นปีที่
อืม
เป็นปีที่9แล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการจัดประกวดนอกจากนี้แล้วในแต่ละวันอย่างเช่นวันที่2ก็จะมีการแสดงแฟชั่นโชว์นะฮะของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเลยซึ่ง
ครับ
แฟชั่นโชว์เนี่ยก็จะเป็นนำลายผ้าพระราชทานนะครับ แล้วก็รวมถึงลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดเลยก็คือ ลายดอกฝ้ายเมืองเลย
ครับ
นะแล้วก็ชุดผ้าพื้นถิ่นเมืองเลยเนี่ย ให้มาเดินแบบเพื่อที่จะ ส่งเสริมการทอผ้าของจังหวัดเลยส่งเสริมลายอัตลักษณ์ของจังหวัดเลยให้คนเนี่ยได้ใช้ผ้าของจังหวัดเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญด้วย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ยกตัวอย่างในวันที่2นะครับ
ครับ
แล้วก็กิจกรรมสำคัญที่ยังพลาดไม่ได้เหมือนกันก็คือ การประกวดธิดาดอกฝ้ายนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จะจัดวันที่5
ค่ะ
ครับ
ส่วนภายในงานเนี่ยนะครับ ที่เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือร้านต่างๆที่เข้ามาออกร้านเนี่ย ก็จะมีร้านที่เป็นร้านของอำเภอ แล้วก็รวมถึงร้านโอท็อป นั่นหมายถึงว่าคนที่อยากจะมา ชิมช็อปใช้ <laughs> อยากจะมาซื้อของโอท็อปแล้วก็อยู่ในงานนี้เลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มีหมดเลยนะครับทุกอำเภอ
อืม ครับผม
นะแล้วนอกจากนี้แล้วถ้าใครอยากทำบุญทำกุศล ก็จะมีกิจกรรมของกาชาด
ครับ
ก็คือมัจฉากาชาด นะครับมีจำหน่ายสลากกาชาดเป็นต้นครับอันนี้คือมาแล้วต้องมาเลยครับ
ค่ะ
ครับของรางวัลกาชาดปีนี้เป็นอะไรครับท่านผู้ว่าครับรางวัลใหญ่ของกาชาด
ของรางวัลกาชาดรางวัล จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือถ้าภายในงานเขาเรียกว่ามัจฉากาชาดก็จะมี
ครับ ครับ
รางวัลสูงสุดจะเป็น รถจักรยานยนต์
ค่ะ
อืม
เราซึ่งรถจักรยานยนต์เนี่ยก็จะมีการออกสลาก ทุกวันนะฮะ
ครับ
ออกสลากทุกวัน นะวันละ1คันหรือ2คันก็แล้วแต่โชคของผู้ที่เขาเรียกตักมัจฉาได้
ครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าเราก็จะให้ออกทุกวันแต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันที่1ไม่ออก เราก็จะเอาสลากนั้นเนี่ยมาลงอีกทีหนึ่งในให้บางวันนี่อาจจะได้2คัน
อืม ครับครับ
นะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้ครับอันนี้ก็เป็นรางวัลใหญ่คราวนี้ถ้าซื้อสลากอีกส่วนหนึ่งก็เป็นสลากกาชาดราคา50
ครับ
บาท สลากกาชาดนี่รางวัลใหญ่ก็จะเป็นรถบิ๊กอัพ
ค่ะ
นะฮะรถบิ๊กอัพนะครับรถบิ๊กอัพ1คันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี
ครับ
รถจักรยานยนต์ นะฮะเป็นรางวัลที่2รางวัลที่3ก็จะเป็นทองคำ10เส้นนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
นะฮะครับนี่เป็นต้นนะฮะครับ
ครับผมท่านผู้ว่าครับงานนี้ทางจังหวัดเลยแล้วก็ชุมชนครับมีส่วนร่วมในงานนี้อย่างไรบ้างครับ
โอ้ชุมชนมีส่วนร่วมมากเลยครับงานนี้ถ้าขาดชุมชน ก็งานก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่สำเร็จครับ
ครับ
ค่ะ
ชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่การตั้งขบวนแห่ ขบวนแห่นี่จะประกอบด้วยขบวนของ ประชาชนกับ ข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ซึ่งช่วยกันทำงานนะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นในขบวนแห่เนี่ยก็จะต้องมีองค์ประกอบก็คือขบวนฟ้อนรำ ขบวนฟ้อนรำเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาชุมชน นะมาร่วมซ้อมรำกันตั้งแต่ก่อนที่จะพิธีเปิดงานวันที่ 1ตรงนี้ชุมชนก็จะมีส่วนร่วมในการออกมาซ้อมกันก่อน
ครับ
นะแล้วถึงวันงานวันที่1เนี่ย เมื่อมีการแห่เนี่ยก็จะต้องมีการ แสดงแล้วก็มีการประกวดด้วยนะครับว่า ทางขบวนไหนเนี่ยได้รางวัลต่างๆก็มีรางวัลให้
ครับ
ดังนั้นทุกชุมชนก็จะตั้งใจอีกประการหนึ่งก็คือชุมชนก็ยังมาช่วยการแต่งรถนะฮะแต่งรถในขบวนแต่งร้านค้าต่างๆที่อยู่ในงาน
ครับ
งานนี้ก็แสดงอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะฮะส่วนพิธีเปิดเนี่ยไปเปิดที่สนามกีฬากลาง
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ย ประชาชนก็ยังมีส่วนร่วมในเรื่องของการนำสินค้าเนี่ยมาจำหน่าย ผมยกตัวอย่างกลุ่มอาชีพนะครับกลุ่มอาชีพเนี่ยมีทั้งกลุ่มอาชีพที่ทำด้านอาหารเช่นการแปรรูปผลไม้ต่างๆนะครับแปรรูปกล้วยแปรรูปแมคคาเดเมียอันนี้ก็กลุ่มอาชีพเหล่านี้ก็จะนำชุมชนก็หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็จะนำ สินค้ามาจำหน่าย
ครับ
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการส่งเสริมการทอผ้า นะผ้าต่างๆผ้าฝ้ายเมืองเลยนี่จะเป็นผ้าฝ้ายที่อุ่นนะครับใส่แล้วก็อุ่นแล้วก็
ครับ
ใช้สีธรรมชาติดังนั้นผ้าฝ้ายเมืองเลยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสินค้าอย่างดีเลยครับที่ประชาชนทั่วไปถ้าท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ย ได้มาเที่ยวชมงานเนี่ยก็จะ ซื้อผ้าฝ้ายเมืองเลยเนี่ยก็จะไม่ผิดหวังครับนะมี
อืม
ค่ะ
ความอบอุ่นแล้วก็ มีสีที่ อะไรมีอัตลักษณ์นะฮะ
ครับ
สวยงามในอีกแบบหนึ่งของพื้นถิ่นไทยเลยครับ
ครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะแล้วในเชิงการท่องเที่ยวล่ะคะจังหวัดเลยในปีนี้มีการขับเคลื่อนยังไงบ้างคะโดยเฉพาะงานนี้ค่ะ
ในด้านในเรื่องของงาน ดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย เราก็ได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดไปในตัวโดยการ
ค่ะ
เบื้องต้นก็คือเราได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับผ่านในทางสื่อต่างๆนะอันนี้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สองก็คือ
ค่ะ
มีการเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวของจังหวัด
ค่ะ
ในงานเนี่ยวัตถุประสงค์ของงานเนี่ยนอกจาก ในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยแล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็คือการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก นะแล้วก็รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัดและในงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ผมได้เรียนแล้วว่าอยากเห็น
ครับ
ศิลปวัฒนธรรมของทุกอำเภอเนี่ย นะมาดูได้ที่เดียวเลยก็มาดูที่ศาลากลางจังหวัด
ค่ะ
ครับ
จะเห็น การแสดงศิลปวัฒนธรรมของแต่ละอำเภอ รวมถึงการออกร้านของแต่ละอำเภอ ก็สามารถที่จะเห็นได้นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังจัดกิจกรรมนะครับ สำคัญนะในโอกาสต่างๆยกตัวอย่างเช่น ที่จัดไปแล้วก็อย่างเช่นที่อำเภอภูเรือเราจัดกิจกรรมศิลปะสายหมอกดอกไม้นะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในเชิงธรรมชาติที่ จะไปขึ้นอุทยานภูเรือจะไปชม ในส่วนของดอกต้นคริสต์มาสต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถที่จะไปชมได้
ครับ
แล้วนอกจากนี้แล้วก็จะมีงานศิลปวัฒนธรรมที่จะจัดเป็นช่วงๆไปผมยกตัวอย่างเช่น งานประเพณีบุญหลวงและการเล่นผีตาโขน เราก็จะจัดในวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 มิถุนายน ตรงนี้แหละครับถ้าอยากจะดูผีตาโขนทั้งเมืองนะครับของเมืองด่านซ้ายก็ต้องไปนะฮะช่วงวันที่
ค่ะ
23 ถึง 25 แต่วันแห่นี่ก็จะอยู่วันที่ 24 มิถุนายน
ครับ
2566 ครับ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำทั้งในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้าน ทั้งเชิงธรรมชาติศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ การจัดงานบุญประเพณีที่ เป็นในช่วงแต่ละเดือนนะครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าเชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านไปเที่ยวงานดอกฝ้ายบานเมืองเลยครับท่านผู้ว่าครับเชิญครับ
ครับก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 จังหวัดเลยได้จัดงาน ดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยซึ่งเป็นการจัดปีที่ 44 ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ก็จะมีกิจกรรมนะฮะบนเวทีกลางของภาครัฐ ที่ส่งเสริม ในเรื่องของ การ ส่งเสริมอัตลักษณ์ของผ้าไทยนะครับนะส่วนหนึ่งก็มีกิจกรรมทุกวัน
ครับ
นะนอกจากนี้แล้วก็ท่านก็สามารถที่จะไป ชมสินค้าโอท็อป ชิมช็อปใช้ชมได้นะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีของภาคเอกชนก็มาจัดงานด้วย นะฮะโดยภาคเอกชนก็จะมีกิจกรรมดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยผู้ที่ได้มาในงานก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้ทั้งในส่วนของ
ค่ะ
งานของที่ทางราชการจัดแล้วก็ในงานของเจ้าภาคเอกชนจัดนะครับ
ครับ
มาในงานครั้งนี้ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ หลายๆหลายๆที่นะครับนะในพื้นที่บริเวณ
ค่ะ
ศาลากลางจังหวัดเลยครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านทวีเสริมภักดีกุลที่ให้เกียรติร่วมรายการของเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับท่านผู้ว่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดี
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ